สวัสดีครับ ผม Yic Yoi ครับผม อยู่กันในเกม อาร์ วี ครับ อยู่กับฮีโร่โจ๊กเกอร์ครับผม ก็ตอนนี้เป็น rank Commander ครับ Commander V ก็ลง rank solo ตามปกติครับผม เดี๋ยวไปรับชมกันในเกมกันเลยดีกว่าครับ ก็ตัดมาในนาทีที่สองนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็เวลสี่ครับ นี่ยิงจรวดใส่หน้าเทลไปหนึ่งทีครับผม แล้วตอนนี้ ulti ใส่มิงไปแล้ว โอ้โห โดนเทลยิงตายเฉย โอ้ อ่ะมาแล้วครับผม เฮ้ยแรด อะไร อุ้ยโหแรด ulti flick ว่ะ เห็นนะ นี่ไง แล้วแปะหน้าไปหนึ่งที ยิง ยิงฟรี โอ้ย สวยสวย โอ้ยต้องถอย ต้องถอย ต้องถอย ถอยก่อนถอยก่อนโอ้โหไอ้สัตว์แรดเกิน
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ย ขออีกสักดอกแล้วกัน
ขู่ไปแฉลงไปไหนอ่ะ แล้วตัดสินใจไม่กลับดีกว่า มียาหลังป้อมเว้ย เอายิงไป ยิง นี่ไงยิงหน้าเทลไปหนึ่งที โผล่หน้ามาทำไม เฮ้ย แล้ว โอ้โห กลางสาย อื้อหือ สวยครับ นี่ โอ้ย ไม่โดน เฮ้ย มาดิ โอ้โห เทล ไอ้สัตว์ ดู ดูมันซอยบ้านดิ โอ้โห ดูดิ น่าเกลียด มาดิ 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 นี่ไงแปะหน้าไปหนึ่งทีดิมิงโอ้โหมิงเอ้ย
นี่มันขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
เฮ้ย เกียวเดอร์ทำอะไรอ่ะ โอ้โห เห็นนะเว้ย เห็นนะเว้ย โถ่เอ้ย นี่เอาแปะหน้า เทล เทล นี่ขอแปะเทลไปหนึ่ง เรียบร้อย
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
เฮ้ยและและ และ และมา เฮ้ย และสวย โอ้โห ถอยเข้าป้อมว่ะ แต่ตัวเองก็ตายเองนะฮะ เก็บเลือดหลังป้อมครับ มา บวกต่อ ยิง เฮ้ย มิง ว่าไง ขอ ยิงหน้าลิงดิ มาดิ มาดิ เฮ้ย ไม่กลับเหรอ ไปหน้ามา เฮ้ย เทล เทล โอ้ โอ้โห โอ้โห พี่ผมใจไม่ถืออ่ะ ผมหนีนะ
ขอโทษ
โอเคมา หลังจากเติมเลือดเสร็จ ก็ผมก็มาเว็บกลางเลย อ่ะมาขอยิงเอ้าสวยจังหวะนี้คีล่าแปะหนึ่ง
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
หัวสั่น อ่ะผมได้ป้อมไปเป็นป้อมกลางไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ <coughs> ไม่น่าทำอะไรมาก เคลียร์ wave ไปอันนี้เดี๋ยวผมตัดมานาทีหลังจากเคลียร์ wave เสร็จเลย เดี๋ยวเดินเรียกรวมนะน่าจะปิดเทลนะเฮ้ยมิงเจอมิงว่าไงฮัลโหล นี่ยิงอัดหน้าไปทีนึงแล้วเก็บ ulti ไว้ให้เธอเลยมานี่มามามา เอ้ยโหเกือบเกือบ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เอา เฉยเลยเฮียตายเพราะเทล โอ้โหรั่วเลย ก็การเงินผมนำสองพันนะแล้วก็ score kill โหแต่ป้อมนี่ สูสีครับ นี่ไงกิลเดอร์ลงไปกัน ไม่กันก็แตกอ่ะ เออแล้วโอ้โหจังหวะนี้ช็อตบวกไบค์ไปไงไบค์สวยสวยเอ้าแล้วตัดภาพมาอือหือ มาเพื่อนรวมตัว dark กันแล้ว ตี dark กันดีกว่า จังหวะนี้ สวย เช็คไว้ก่อนเช็คไว้ก่อน โอ้แต่ score kill นี่แบบสิบห้าต่อหก แต่อะไรเกิดขึ้นได้พลิกได้เสมอ อย่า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 แบบ อย่าชะล่าใจ เฮ้ยจังหวะนี้เพนโอ้โห เฮ้ย โอ้โหเพนเอาเยอะว่ะโอ้โหแล้วช็อตนี้ อืมมาดิอเลนเฮ้ยโห ไอสัตว์คิริโตะคุง นี่ไง เอา
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
โอ้โหปะโถเอ้ยเมด <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหแต่เพนทำดีมากอะเพนทำสวยจัดเลยอะ คือมันเข้าไปยื้อคือมันเข้าไปวงไฟคนเดียวอะคือแบบ มันอยู่ได้ประมาณสามวิสี่วิอะแล้วมันดึง skill ไปหมดเลยอะ โอ้โหสถานการณ์แบบ กินนิ่มเลย ก็เกิดมาแล้วนะครับ ปล่อย dark เลนล่างนะ ตอนนี้ wave เข้า ทุกทางเลย โอ้โหตอนนี้นี่คือแบบสบายจัดเฮ้ยแล้วเทลเนี่ย เนี่ยทำไมมันห้าวโอ้โห ห้าวเกินแหมบางทีเอ้ยโดนนะน่ะมีนะน่ะ มีปะวะน่ะ <laughs> กระตกกระตากไว้ก่อน มายิงยิงเรียบร้อยได้กลาง เฮ้ยแล้วมิงมิงยังเดินขึ้นมาเอาไง โอ้โหแล้วจังหวะนี้ตีบ้านอย่างเดียวเอ้ย มา นี่เขาจะรวดไปทีนึงเฮ้ยไปไหนไปไหนอะโอ้โหจบ
<laughs> นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
โอ้ยพ่อเพนผมตีบ้านอย่างเดียวเลย
เฮ้ย
อ่า โอ้โหเอ็มว่ะเจ้า ธรรมดาที่ไหนอะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
อ่ะตัดภาพมาถึงตอนเลือกตัวคือแบบ คิดอะไรไม่ออกเลยจริงๆก็เลย กดพี่ม้าแม่งไปเลยหลังจากไม่ได้เล่นนาน อดีตเคยเก่งครับเคย เคยเคยช่ำตัวนี้อยู่พักหนึ่งจนจนมันเล่นไม่ได้เลยเออก็เลยแบบ เออถอดใจอะ เจอกับมอทอสครับผม ไม่น่ายาก ผมเอามันไม่ได้มันก็เอาผมไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เฮ้ย แต่มาจังหวะนี้ผมมาอยู่ข้างล่างครับโอ้โหแล้วจับมือโดน ลิกเตอร์ไปสวยเลยโอ้โหแล้วหมุนหมุน หมุนเฮ้ยแวนว่าไงขอจับมือหน่อยสวย ไปแลกๆกันไหมหืมเพนไม่ตายว่ะ ถือว่าคุ้มอยู่ น่ะไอ้มอทอมันเสียเวลาบนไปน่ะ ตัดมาผมก็มากลางก่อนนะ แล้วค่อยกลับเลนโหจะดูเราเลี้ยวดิเฮ้ย
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
เกิน เดี๋ยวเพิ่ง โอ้โหเพิ่งจะเติมเลือดแล้วก็มากลางเนี่ยแล้วก็ต้องกลับบ้านอีกแล้วเหรอ อ่ะ เฮ้ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อืมตกใจหมดแม่
ถูกส่งออกไป
Spirits crying out.
เห็นเพื่อนเปิด dark กันก็ เลยเป็นโซนเลย ดักไว้ไม่ให้ล้อเลี้ยวเข้ามา นี่ไงแล้วจับมือล้อเลี้ยวไปแล้วสวยหมุนไป shutdown ด้วย
ป้อมเลน Dark ของเรา
อ่ะผมก็ลงมาที่เลนล่างครับ เคลียร์เลนอะไร ตอนนี้ก็เปิดมังกรนะเห็นเพื่อนโดนยำกันอยู่ เดี๋ยวว่าแข่งกับเวลาอยู่เร็วเร็ว ตีไป ตีเข้าไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แยกดันเลย นี่อย่างน้อยขอป้อมหนึ่งก่อนดีกว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยรอเลี้ยวมาว่ะ เฮ้ยแวนด้วยโห ไม่ทันตั้งตัวเลย แล้วช็อตเมื่อกี้คือ ผม fail มากแล้วช็อตนี้ผมจะมาล้างผมจะมาเอาคืนเอาคืนให้หมดเลยมานี่มา
กูได้เกิดแล้วกูจะเกิดวันนี้วันนี้วันนี้กูต้องดัง
ไปไหนอะเฮ้ยนี่นี่มึงเลยสองตัวเนี่ย target เลยเนี่ย
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
อืม อืม อืมแวน เรียบร้อย กูตายได้ทีนี้ สบาย ได้คืนแล้ว
โจมตีป้อมศัตรูเลย
สวยคาเฟนี่ได้กลาง ที่เรียบร้อยครับผมแล้วเหลือมอทอสนะ ป้อมสองไม่น่าได้นะดูทรงแล้วเนี่ย หรือเปล่า อืมโอเคสวยครับ ก็เกิดมาแล้ว มาทีมผมลงมาปิดลอเลี้ยวแล้วต้นไม้บ้องหูไป โหลอเลี้ยวแดนหลบมาไปไหนอะ เฮ้ยไปไหนจ๊ะ ตายอยู่ดีอะไปไหนอะเพื่อน เฮ้ยแล้วมีคนแอบเนียนะมอทอส เฮ้ยลิกเตอร์กับแวนเฮ้ยลิกเตอร์จะทิมใคร ทำไรอะ เห็นนะเว้ยเอาแวน
แบบเนี้ย กูจะแทงให้มิดเลย
โอ้โหมาตีพี่อย่างนี้มา มา พี่มาแล้วจ้ะน้องพี่มาแล้วจ้ะอืม หน้าไหม้ไปเฮ้ยลิกเตอร์รอดเปล่าคิดว่ารอดเหรอ
อ้าวเฮ้ย
รอดเหรอ รอดเสย เฮ้ยพี่ขอตีบ้านนะพี่ตีบ้านนะนี่ไงนี่ไงไม่เลยโอ้โหเรียบร้อย กลับบ้านทางลัด
เรากำลังถูกโจมตี
ก็สิบเจ็ดต่อยี่สิบเอ็ดนะครับโหการเงินห่าง สองพันนะผม ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ เกิดมาแล้วครับ เอ๊หายไปไหนกันหมดวะเนี่ย โอ้เรียบร้อยแล้วฝั่งนั้นได้ dark ไปแล้วด้วย ไปเพื่อนกำลังไปรอก่อน ในจังหวะนี้มาช่วยแล้วไงมาช่วยแล้วมาดิ แล้วพี่หมุน หมุน หมุนไปอีกแล้วพี่โอ้โหจะตายเฮ้ยมันจะตายกันหมดแล้วโอ้โหปิมปิม โอ้ย โอ้เศษเศษทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจังหวะนี้รีบเลยเฮ้ย สวยมา เฮ้ยหมอทอสยกอะไรอะยกมือเหรอนี่ไง มามานี่มาแผงหลังมึงอะ มานี่มาแวน สวย แกทางนั้นเคลียร์เพนไป นี่ไงโห เอ้ยอย่าสดไอ้น้องตัวตัวพี่สู้ได้นะพี่สู้ได้หมดนะเป็นเองพี่ก็สู้นะเฮ้ย โหตัวตัวดิขอโทษเฮ้ยอยาโอ้ ประสาทระเบิดเต็มหน้าเลย โถ่เอ้ยลุงงี้กลับบ้านดีกว่า เฮ้ยหมอทอสแล้วเพื่อนมึงตายสามอ่ะมึงยังมากล้ามาหน้าป้อมกูอีกเหรอมึงมานี่มามานี่มาเด็กหลงเหรอหึ ไปไหนอะไปไหนอะหมุนหมุนอืม อืม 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 มา โอ้โหแล้วตามสุดไงไอ้สัตว์โหตามตั้งแต่ล่างมา <laughs> มายันกลาง เกิน ก็จังหวะนี้ต้นไม้ไปโซนให้นะครับก็เลยชิงเอา dark กันเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนเคลียร์ wave ด้านล่างเลย มาแล้วครับผมตอนนี้เอา wave เข้าสามทางครับจบชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอย่างนี้ไม่น่ามีอะไรแบบผิดคาดแล้ว น่าจะการันตีแล้วล่ะ ก็ได้ป้อมล่างไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เหลือขึ้นบาแลกครับผม รอจับอยู่ เอ้า
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
มือโดนแวนแล้วหมุนไปหนึ่ง สอง ลงม้าครับ โอ้โห แล้วรอเลี้ยวมานี่มาขอระเบิดยัดหน้าไปทีหนึ่งครับ แต่ตายก่อนระเบิด โอ้โห จังหวะนี้เสียก่อเกิดครับ แต่ไม่เป็นไรครับ โอ้โห ชนะไฟท์ โอ้โห และ อื้อหือ อย่างสวยเลย เอ้ย มา มาต่อดิมา มา วิกเตอร์ว่าไง ไปไหนอะ เอ้ย อื้อหือ <coughs> ก็จบไปแล้วครับ ตอนนี้ พูดได้คำเดียวว่ามันอย่างเดียวเลย เอ็ม วี พี ก็ของผมน่ะ ก็ถ้าเกิดรับชมจบแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ